ของเราถึงแค่ป .6 ครับ เด็กป .6 มีอยู่ 5 คนคืออายุ 2 ปี ก็ เพราะว่าทีมงานนี้พอ นะครับในอำเภอเมืองขอนแก่น ครับ ก็คือ12 หน้ากุฏิหลวงพ่อ แต่ว่าปีนี้น่ะเข้ากุฏิหลวงพ่อเรียบร้อยแล้ว เคยท่วมครับแต่เข้ามาไม่ถึงนะครับเพราะว่า ส่วนมากเนี่ยครั้งก่อนๆที่ท่วมสูงสุดเนี่ยจะถึงแค่แถวเมรุแต่ว่ายังไม่ท่วมเมรุเลยนะครับแต่ปีนี้นะท่วมเมรุแล้ว แล้วก็ เข้าในกุฏิของ เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลแล้ว นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย มาแป๊บเดียวครับตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงล่าสุดเนี่ย ก็จะขึ้นอาคารแล้ว
อันนี้เราเตรียมยังไงบ้างคะ
นะครับก็ต้อง ยกของยกพวกเอกสารขึ้นที่สูงไว้ก่อน นะครับ รอดูสถานการณ์ประเมินวันต่อวันนะครับกรณีว่าถ้ามันขึ้นสูงอีกปุ๊บ อาจจะต้องมีการขนย้ายออก ไปหาที่สูงๆเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยัง รอดูสถานการณ์อยู่
พวกอุปกรณ์การศึกษาอะไรพวกนี้เอาออกหมดแล้ว
ใช่ครับ คือยกขึ้นที่สูงไว้ก่อน นะครับ แต่
ตอน
ถ้ามันท่วมสูงกว่านี้ก็ต้องขนย้ายออกจากนอกออกนอกพื้นที่ครับ
ในบริเวณวัดตอนนี้ท่วมตรงไหนบ้างครับกุฏิ
ก็ ท่วมมาถึงนี่หมดแล้วนะครับนี่ ข้างล่างลงไปเนี่ยอย่างกรณี หน้าประตูโขงเนี่ยก็ น่าจะครึ่งแข้งแล้วรถไม่สามารถสัญจรได้แล้ว
อืม
นะครับ พวกมอไซค์พวกรถเก๋งเนี่ยต้องวิ่งรอบนอกหมด
อืม
นะครับ ปกติมันไม่เคยมาถึงนี่สักที มีปีนี้แหละครับ แล้วก็ทีนี้ก็ตามอุตุที่บอกเขาก็บอกว่าจะมีฝนมาอีก
อืม
นะครับแล้วน้ำเหนือก็ยังมาไม่ถึงตอนนี้ก็กำลัง คุยกันอยู่นะครับประเมินสถานการณ์วันต่อวัน
ครับอันนี้ต้องขอชื่นชมทุกหน่วยในการแผนเผชิญเหตุเราทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปฏิบัติตาม แนวทางที่เราได้วางไว้แต่อาจจะมี ต้องมีความยืดหยุ่นนิดนึงเนื่องจากว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปนิดนึงก็คือ แนวกั้นน้ำของเราแตกไป4จุดเมื่อคืนนะครับก็ทำให้น้ำไหลเข้าพื้นที่ในจุดที่เราคาดไม่ถึงก็คือบริเวณเทศบาลตำบลท่าพระ แต่อย่างไรก็ตามขณะนี้ทุกหน่วยก็ได้ระดมเข้าไปการช่วยเหลือ แนวทางที่เรากังวลก็คือจะทำอย่างไรที่จะป้องเขตเศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ซึ่งเราก็มี พื้นที่ถนนวงแหวนนะครับจะเป็นแนวที่เป็นชั้นที่เป็นระดับสูงอยู่น้ำจากชัยภูมิ จุดที่สูงที่สุดเนี่ยก็จะเข้ามาแถวแถว ประชิดกับทางเขตอำเภอเมืองในเขตพื้นที่การเกษตรแล้วพอเราไปดูที่ปลายน้ำณขณะนี้ที่เขื่อนที่มหาสารคามก็เปิดประตูระบายน้ำครบ ทั้งหมดนะฮะแขวนบานทั้ง6บาน การไหลของน้ำยังเป็นไปได้ด้วยดีครับไม่มีสิ่งกีดขวางทางน้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังคาดการไปได้ว่า แนวทางที่เราวางเอาไว้นะครับก็ไม่น่าจะเกินเพิ่มขึ้นมาอีก1 ถึง 1.5 เมตรนะครับขึ้นอยู่กับการกระจายตัวของน้ำนะครับ สิ่งที่เราจะต้องระดมกันตอนนี้ก็คือ เรากำลังให้เช็คดูว่าพื้นที่ที่อาจจะมีส่วนน้ำเขาลดลงมาบางส่วนนั้นไม่ว่าจะเป็นแวงน้อยหรือแวงใหญ่นะครับหรือจุดอื่นๆก็แล้วแต่อาจจะมีการถอนเครื่องไม้เครื่องมือหรือกำลังบางส่วน นะครับแต่อันนี้ต้องอยู่ขึ้นการประเมินก่อนนะครับเพื่อมาช่วย ในจุดที่เทศบาลตำบลท่าพระหรือ บริเวณกุดกว้างทางเทศบาลตำบลเมืองเก่านะครับในภาพรวมครับเรายังมีแผนสำรองในการช่วยเหลือพี่น้องราษฎรอยู่นะครับก็ขอให้พี่น้องราษฎรนั้น ในเขตแนวลำน้ำชีซึ่งตอนนี้ มาถึงบริเวณ มหาสารคามแล้วนะครับ ส่วนการปรับ การระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์นั้นณขณะนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีครับน้ำไหลเข้า มีปริมาณลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังมีการระบายอยู่ที่21 ล้านต่อวัน นะครับเพื่อรักษาระดับ ซึ่งจะต้องเฝ้าดูเรื่องการคาดการณ์ลักษณะอากาศว่าจะมีร่องมรสุมเข้ามาหรือไม่นะครับเพื่อที่จะให้มีพื้นที่ เพื่อเก็บกักน้ำกรณีนี้ ในส่วนภาพรวมทั้งหมดนะครับความเสียหายทั้งหมดนั้นก็มีการให้เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้อย่างต่อเนื่องสิ่งใดที่อาจจะ ไม่รวดเร็วทันใจผมเองก็ต้องกราบขออภัยแทน ผู้ปฏิบัติการในพื้นที่นะครับที่อาจจะเข้าไปดูแลได้ไม่ทั่วถึงแต่ว่าทุกคนนั้นตั้งใจทำงานเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนครับ